แก้อาการวิงเวียนศีรษะแบบง่ายที่คุณสามารถทำได้ที่บ้าน ดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับ จะทำให้คุณรู้จักวิธีการแก้อาการปวดหัววิงเวียนศีรษะหน้ามืดแบบง่ายที่คุณสามารถทำได้ที่บ้าน สวัสดีครับ หลายๆคนนะครับมีอาการหน้ามืดเวลาที่คุณอยู่คนเดียวหรือทำงานหนักอย่างหักโหม ซึ่งเป็นอาการที่ย่ำแย่มาก และแน่นอนว่ามีเหตุผลเดียวที่คุณจะทำได้ นั่นก็คือการดูแลตัวเอง ซึ่งเราจะมาแนะนำวิธีการง่ายๆดังต่อไปนี้ครับ ซึ่งคุณทำตามได้ทันที ถ้าหากคุณมีอาการวิงเวียนศีรษะหรือหน้ามืดแล้วก็ขอแนะนำในขั้นตอนแรก พยายามทรงตัวให้ได้ และพยายามหาที่นั่งหรือนอนลง ด้วยวิธีนี้จะทำให้คุณลดอาการวิงเวียนได้เป็นอย่างมากครับ และสามารถช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้อีกด้วย ขั้นตอนต่อมาครับ พยายามหาเครื่องดื่มมาจิบ เพื่อที่จะได้บรรเทาอาการ หน้ามืดและวิงเวียนศีรษะ ซึ่งเป็นวิธีการที่เหมาะที่สุดในการผ่อนคลายและทำให้อาการวิงเวียนหน้ามืดดีขึ้นได้ นอกจากนี้ถ้าหากคุณพบกับผู้ที่มีอาการวิงเวียนศีรษะ และคุณต้องการปฐมพยาบาลหรือช่วย ก็ขอแนะนำให้คุณพยายามพาเขาล้มตัวลงนั่งหรือนอนก็ได้ แล้วหาพื้นที่หรือเคลียร์พื้นที่ให้อากาศถ่ายเท ก็จะสามารถช่วยดูแลสุขภาพได้ นอกเหนือจากนี้ยังมีวิธีอื่นนั่นคือ เครื่องดื่ม ยาหอม หรือยาดม ก็สามารถช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้เช่นกันครับ นอกจากนี้อาการวิงเวียนหน้ามืดสามารถเกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่หนักและหักโหมมากจนเกินไป ปัญหาสุขภาพหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็ล้วนแล้วแต่มีสาเหตุใหญ่ครับ และวิธีแก้คุณก็ควรจะพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และสุดท้ายควรจะดื่มน้ำสะอาดให้มากๆ จะทำให้สุขภาพร่างกายของคุณแข็งแรงมากยิ่งขึ้น สำหรับวิดีโอคลิปนี้ ถ้าหากคุณคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิป และก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe รวมไปถึงกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า